สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์ นรสิงห์ วันนี้จะมาสรุปบทที่2 สปิริตมอเตอร์ สปิลิตเฟสมอเตอร์เป็นมอเตอร์เหนี่ยวนำหนึ่งเฟสที่มีขนาดแรงม้าไม่สูงมากนัก มีส่วนประกอบที่สำคัญคือ สเตเตอร์ โรเตอร์ ฝาปิดหัวท้าย และสวิตช์แรงเหวี่ยง โดยที่สเตเตอร์ที่ขดลวดมีอยู่ 2 ชุด ได้แก่ขดลวดชุดรัน และขดลวดชุดสตาร์ท ขดลวดชุดสตาร์ทจะต่ออยู่อนุกรมกับสวิตช์แรงเหวี่ยง แล้วไปต่อขนานกับขดลวดชุดรัน เมื่อสปลิตเฟสมอเตอร์ทำงานเริ่มเดินมีความเร็วครอบเพิ่มประมาณ 75% ของความเร็วสูงสุด สวิตช์แรงเหวี่ยงจะเปิดวงจรขดลวด ชุดสตาร์ทออกคงเหลือแล้ว แต่ขดลวดชุดรันทำงานเพียงชุดเดียว ซึ่งสปลิตเฟสมอเตอร์เหมาะกับการทำงานประเภทที่ต้องการแรง บิดปานกลาง เช่น หินเจียระไน เลื่อยตัดเหล็ก ขอจบการสรุปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ